สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เขาช่วยชาติช่วยแผ่นดิน ประยุทธ์จะมาดิดดิ้นทำไมให้เสียทรง ปฏิเสธเสียงโวยวาย ทั้งที่ปฏิวัติยึดอำนาจสองพี่น้องเขาไป ยังมาไก่ว่าผมไม่รู้จักซะอีก พี่โทนี่คุณทักษิณชินวัตรหาทางออกให้กับประเทศชาติที่ระบอบประยุทธ์พาไปสู่อาการโคม่าอย่างหนัก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อย่าลืมตน จงนึกถึงประเทศไทย และประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่าเอาแต่อคติความลำเอียง ซึ่งมี4อย่างก็คือ ฉันทาคติ โทสาคติ พยาคติ และโมหคติ ทักษิณเห็นความเป็นความตาย ภาวะวิกฤตของชาติและประชาชนที่ไม่ได้เข้าถึงวัคซีนโควิดกันเสียที ใช้ความสนิทเป็นมิตรระดับชาติกับผู้นำปูตินแห่งรัสเซีย เจรจาซื้อวัคซีนสปุตนิกวี เป็นสิ่งดีกับชาติไทย เขาเสนอตัวช่วยชาติและแผ่นดิน ทำไมต้องดีดดิ้น ทั้งที่พลเอกประยุทธ์ก็ทำไม่ได้ ตายลงกันติดๆเพราะติดเชื้อโควิดดับไปอีก2คน ถ้าคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนเป็นภูมิคุ้มกันกันมากๆ เขาและเธอน่าจะยังไม่ตาย ชีวิตต้องมาดับสูญก่อนวัยอันควร ครอบครัวใดเจอเช่นนี้ต้องเจ็บปวดอย่างเหลือทน เพราะประชาชนคนไทยเข้าไม่ถึงวัคซีนโควิด ความผิดพลาดนี้ระบอบประยุทธ์ยังไม่คิดที่จะแก้ไขอะไรให้ดีขึ้นเลยหนทางการนำวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเต็มร้อย เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกัน คุณทักษิณชินวัตรเห็นชาติและประชาชนล่มสลาย เขารู้จริง เอาความดีมาป้อนให้ อย่าเป็นผู้บริหารหาเงินไม่เป็น ดีแต่เอางบประมาณไปใช้เลย คุณทักษิณพูดถูกทุกข้อ ระบอบประยุทธ์แบมือรอ เอางบประมาณไปจับจ่ายอย่างเดียวพรกฉุกเฉินหยุดความเจริญของประเทศชาติ ยืนระยะในการประกาศใช้ เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีแต่อำนาจเท่านั้น ชาติอื่นเขาไปไหนต่อไหนกันแล้ว เปิดโลกรับเศรษฐกิจใหม่กันแล้ว ต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศกันแล้ว หาเงินให้กับแผ่นดินกันอย่างเป็นกอบเป็นกำ แต่ประเทศไทยยังยืนขาแข็งไม่เปลี่ยนแปลง ผลระบาดของโควิดภายในพรกฉุกเฉินล้วนพวกเดิมๆทั้งนั้น คลัสเตอร์ใหญ่มาจากคนในกองทัพ และรัฐมนตรีผู้อยู่ใต้ปีก บินใต้อานัตการร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นไม่มีพรกฉุกเฉิน ชาวบ้านและประชาชนก็ควบคุมตัวได้ดีกว่าผู้ที่อยู่ในกองทัพเสียอีก ตั้งพรกฉุกเฉินคนมีสีฝ่าด่านเดิน เลิกไปดีกว่านะ ชาติต้องอยู่ ตู่ต้องไป หากระบอบประยุทธ์ยังเกี่ยวรัดเลี้ยวอยู่แบบนี้ การได้มาซึ่งวัคซีนในการฉีดเพิ่มภูมิคุ้มกัน คงเป็นไปไม่ได้ง่ายๆเลย โลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลงกันยกใหญ่ คนไทยต้องหาย ไม่มีโควิด มาเป็นตัวบ่อนทำลาย สหรัฐกับนาโต้ผูกพันเป็นคอเดียวกัน จ้องเปิดศึกกับรัสเซียและจีนทุกอย่างมีแต่ระอุพร้อมเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเวลา จำเป็นที่คนไทยต้องหายขาดจากโควิดกันทุกคน เพราะสถานการณ์มีแต่ตึงเครียดกันสุดฤทธิ์ ไทยเผชิญศึกสองด้าน เป็นเรื่องที่น่าห่วง ฉะนั้นต้องเร่งเขย่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วง ไทยถึงพ้นวิกฤตได้ งานนี้โดนเขาแล้ว หักหลังเตะตัดขาพรรคร่วมรัฐบาล ประยุทธ์ชิงจังหวะยุบสภา พลังประชารัฐ ล้างไพ่รัฐมนตรีคุมพื้นที่ฐานเสียงใหม่ โดยเมื่อประมาณวันที่ 20 เมษายน ปี 2564 ถูกที่ถูกเวลาสบตาไม่ได้ เอื้อมมือไม่ถึงเป็นการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ข้ามกระทรวง สู่ใจกลางทำเนียบรัฐบาล เมื่อจู่ๆโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ส่งข่าวจากทีม เฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรคผ่านกลุ่มไลน์นักข่าวพรรคสั่งการลูกพรรคเตรียมตัว เตรียมพร้อมรับมืออุบัติเหตุทางการเมือง หรือยุบสภา ซึ่งคนในพรรคประชาธิปัตย์ประเมินสถานการณ์ทางการเมืองถึงขั้นว่า หากไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจเกิดการรัฐประหาร จึงชิงเสนอวาระร้อน กดดันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้แสดงความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ ตกบ่ายรัฐบาล พรรคแกนนำรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์เคลื่อนไหวไปในทิศทางข่าวเดียว กับเกมเขย่าเก้าอี้ที่ตึกไทยคู่ฟ้า ของพรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นที่มาของมติครม.ล้างไพ่ 29 รัฐมนตรี ให้รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดตามแนวทาง ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน จากเดิมเป็นไปตามจังหวัดที่เป็นพื้นที่สสเพื่อการสร้างฐานเสียง เปลี่ยนใหม่เป็นเกมเตะตัดขาในครม.เพราะรัฐมนตรีทุกคนได้รับผิดชอบฐานเสียงของตัวเองยกเว้น ศรีนิตเลิศไกร สส.สุราษฎร์ธานี พรรคประชาธิปัตย์ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงถูกเขี่ยข้ามภาค ไปรับผิดชอบภาคอีสานพื้นที่สีแดง ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา ประธานยุทธศาสตร์ ภาคเหนือพรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ถูกโยกไปเจาะไข่แดงพรรคประชาธิปัตย์กินแดนพรรคภูมิใจไทยได้แก่ 1 จังหวัดสงขลา 2 จังหวัดนครศรีธรรมราช และ 3 จังหวัดภูเก็ต ส่วนพื้นที่เดิมของผู้กองธรรมนัสได้เขียนพินัยกรรมมอบมรดกให้กับรัฐมนตรีบิ๊กอาย นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ เหรัญญิกของพรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานที่อยู่ก๊วนเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย และจังหวัดน่านเป็นประจำสม่ำเสมอ นอกจากนี้มติครม.ในวันดังกล่าวยังได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงินกว่า 3.1 ล้านล้านบาท ตกเย็นวันดีเดือด พลเอกประยุทธ์ประชุมทีมเศรษฐกิจ ทีมสาธารณสุข เตรียมออกแพ็กเกจ กระตุ้นเศรษฐกิจ เยียวยาโควิดระลอก 3 เพื่อประคองเศรษฐกิจ พยุงสถานการณ์การเมือง ขณะนี้ตึกไทยคู่ฟ้า ศูนย์รวมอำนาจ กลายเป็นตำบลกระสุนตก ทั้งจากฝ่ายค้าน ฝ่ายแค้น นักธุรกิจ และขาประจำ ที่ออกมาถล่มเรื่อง การบริหารจัดการวิกฤตโควิด ไร้ประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องจำนวนเตียงไม่เพียงพอ ฉีดวัคซีนอย่างล่าช้า โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของภาคเอกชน 40 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องลุกขึ้น ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องการระดม ฉีดวัคซีนที่จะทยอยเข้ามาหลายล้านโดส ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป มิหนำซ้ำฝ่ายปกครอง พลเรือนทหารตำรวจ ใส่เกียร์ว่าง ปล่อยปละละเลย ไม่มี social distancing ในสถานบันเทิง ผับบาร์ ส่งผลให้เกิดคลัสเตอร์ชนชั้นสูง VVIP และการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ ทุกหย่อมหญ้า เดือดร้อนกันทั้งแผ่นดิน เชื่อมต่อจิ๊กซอว์เข้ากับเหตุการณ์ก่อนหน้า 2 วัน ปรากฏเป็นข่าวสะเทือนวงการธุรกิจ เกิดการซื้อขายหุ้นบริษัทรายใหญ่ ท่ามกลางข่าวเตรียมเงินท่อน้ำเลี้ยง ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ขณะเดียวกันนักการเมืองสนทนากันใต้ถุนรัฐสภาอย่างหนาหูกันว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภา หลังสภาผ่านร่างพรบงบประมาณ ปี 2565 ตามปฏิทินที่กำหนดไว้ กันยายน ปี 2564 ถึงไตรมาสแรกของปีงบประมาณปี 65 ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ประชาชาติธุรกิจ และบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ